นะคะงบประมาณมันเคยออกนะคะกระทรวงใดได้รับงบเยอะที่สุดเขาก็เรียงอันดับนะเอาละเรามาพบเลยนะคะวันนี้เป็นความรอบรู้แล้วกันนะงบประมาณปีนี้ 3.1185 ล้านล้านนะคะรัฐบาลก็แบ่งออกไปอย่างนี้นะคะเรียงอันดับมาเป็น5หน่วยงานก่อนนะคะ มาดูอันดับหนึ่งนะคะกระทรวงศึกษาจำไว้นะคะงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้นะอันดับหนึ่งคือกระทรวงศึกษาอันดับสองคือมหาดไทยศึกษามหาดไทยกระทรวงการคลังแล้วก็ไปกลาโหมอันดับที่5คือกระทรวงคมนาคมเสร็จแล้วแบ่งมี5กระทรวงในหลักๆเสร็จแล้วก็แบ่งเขาเรียกว่าแบ่งตามยุทธศาสตร์กี่ด้าน6ด้านยุทธศาสตร์ชาตินะมี6ด้านนะคะ1ด้านความมั่นคง2ด้านการแข่งขัน3ใช่ไหมมั่นคงแข่งขันแล้วมาอะไรลูกพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพคนนะคะมั่นคงแข่งขันพัฒนาสร้างโอกาสเติบโตแล้วก็ปรับสมดุลนะคะทีนี้เขาก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าดำเนินการของภาครัฐนะในส่วนยุทธศาสตร์ถ้าแบ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะคะด้านการแข่งขันแค่ 12% นะคะ 12% ส่วนด้านการพัฒนาศักยภาพ 17% ส่วนด้านสร้างโอกาส 23 เกือบ 24% คือ 23.9% จำไว้นะคะยุทธศาสตร์ด้าน ใครที่อยู่ปลายทางปิดเสียงพ่อแม่หรือเปล่า ไม่ป่ะสร้างโอกาสต่อไปนะคะก็เติบโต3เกือบ 4% นะแล้วก็มาปรับสมดุลคือระบบการบริหาร 20% เอาละสร้างโอกาสเป็นอันดับ1นะคะอันดับ2คือการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหาร จัดการภาครัฐนะคะนี่ ต่อไปเรามารู้จักกับนโยบายและจุดเน้นนะคะอันนี้เป็นภาพแผนภาพแม่ก็อยากให้มาดูนะคะ นโยบายและจุดเน้นของสำนักปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงก็คือเป็นแม่บ้านของกระทรวงศึกษาท่านก็กำหนด1นโยบายด้านอะไรลูกการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย2เพื่อยกระดับคุณภาพ3เพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 4การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 5ส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูบุคลากรเห็นไหมนะสังกัดกระทรวงศึกษาแล้ว 6พัฒนาระบบบริหารนะ ระบบราชการและการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัลนะคะนี่คือนโยบายของกระทรวงศึกษา เอาต่อไปสิ่งนี้ที่ควรรู้ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการครูพูดอยู่เสมอว่าเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์มาจากไหนมาจากรัฐธรรมนูญจำได้ไหมใครเป็นคน มอบเครื่องราชให้กับเราในหลวงใช่ไหมคะเรามาดูตัวนี้นะคะนี่21 กันยาปี63 ประกาศสำนักนายกการกำหนด ราคาชดใช้เห็นไหมกำหนดราคาชดใช้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ไม่สามารถส่งคืนตามกฎหมาย เขาไล่มาปีงบประมาณ64 65 66 3 ปีเพราะฉะนั้นทุกๆ3ปีจะมีการปรับ ราคาเครื่องราชจำไหมนะนี่ ปี66งบประมาณ66จะครบแล้ว พอใครได้เครื่องราชชุดใหม่ นะคะที่สูงขึ้นต้องส่งตัวเก่าคืนคุณดูกฎหมายว่าด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญราชการที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันได้บัญญัติให้ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญราชการต้องส่งคืนชั้นรองชั้นรองคือชั้นที่ต่ำกว่าเมื่อได้รับพระราชทานชั้นตาที่สูงขึ้น หรือผู้รับมรดกกรณีที่เจ้าของ ผู้ได้รับเสียชีวิตถูกไหมทายาทผู้รับมรดกก็ต้องรับเครื่องราชไปด้วยถูกไหมคะได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของผู้วายชน ซึ่งมีหน้าที่ต้องส่งคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือในกรณีที่ทรงเรียกคืนแต่แล้วแต่กรณีแต่ไม่สามารถนำเครื่องราชส่งคืนได้จะต้องชดใช้ ราคาของเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือเหรียญราชการนะประกอบกับที่ครม.นะคะมีการประชุมเมื่อ30 มกราคมปีพ.ศ. 2533 อนุมัติในหลักการให้ปรับราคาของเครื่องราชใหม่ทุกๆ3ปีนะคะแล้วเรามาดูและมันไปเกี่ยวข้องกับพรบข้อมูลข่าวสารปี 40 มาตรา 7 วงเล็บ 4 ได้บัญญัติให้หน่วยงานของรัฐส่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกฎมติคำสั่งอะไรระเบียบหนังสือเวียนแผนนโยบายหรือการตีความอะไรก็ตามนะคะเอาล่ะ ให้เพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้องแล้วลงพิมพ์ในราชกิจจาสำนักนายกจึงออกประกาศกำหนดราคาชดใช้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ไม่สามารถส่งคืนได้จำไว้นะ3ปีเริ่มใช้ตั้งแต่1 ตุลา 63ประกาศ11 กันยาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รู้ไว้เอาล่ะทีนี้หนูมาดูนะคะ ราคาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันทีนี้ หนูดูสิชั้นสูงมันเยอะเกินไปใช่ไหมเอาเราไม่ดูเราไปดูชั้นที่เกี่ยวข้องกับเรานี่มาถึงนี่แล้วเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกดู มหาปรมาภรณ์อันนี้ก็คือ40นะคะเอาดูของแม่นี่ของแม่เนี่ยลำดับที่15จำไหมนะลำดับที่15สายสะพายสีฟ้านะคะปัทมาภรณ์ช้างเผือกสตรีราคามัน 23,190 นี่ ถ้าแม่ไม่ได้ใช้อะไรท่านให้อ่ะท่านมอบให้เราอ่ะเอาไว้แต่งประดับเป็นเกียรติยศยิ่งนึกออกไหม แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ไม่มีความจำเป็นเราก็เอาเครื่องราชกับกล่องเครื่องราชที่ได้อ่ะเก็บไว้เฉพาะใบกำกับมันจะมีใบกำกับไว้ไปที่ฝ่ายบุคคลบอกว่ามาขอคืนเครื่องราชเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกสบายต่ออะไรต่อทายาทนะคะแต่ถ้าเกิดทายาทไม่ได้ รับราชการอยู่ก็คงไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ รู้นะคะต่อมาเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกครูคศ3ท่านจะได้ทวีติยาพรช้างเผือกของบุรุษ แล้วก็มีทวีติยาพรช้างเผือกเห็นไหมทชทชเขาเรียกททหารชช้าง นะคะผู้หญิงนี่ผู้ชายน่ะ 13,754 เห็นไหมส่วนของผู้หญิงก็ 11,000 เห็นไหมเพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าเราไม่คืนปีหน้าก็ยังปรับขึ้นไปอีกอาจจะบวกราคาขึ้นไปอีกแต่ไม่เป็นไรถ้าเรารักษาไว้ไม่หายก็ไม่เสียตังค์แต่ถ้าหายเขาเรียกคืนตอนนี้เขามีการนะคะคีย์เข้าไปในระบบและรุ่นใหม่เหมือนกับทะเบียนประวัติเมื่อก่อนนี้ใช้แมนนวลใช้เขียนเอาต่อไปเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เริ่มใช้ปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้เลยว่าคุณได้เครื่องราชชั้นอะไรยังไงยังไม่ได้คืนเอาต่อมานะคะตชนี่ตชทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะนี่ 6,500 6,500 นะคะไม่เท่ากันต่อมาจชจชดูนะคะ ดูนะคะนี่ 3,300 3,600 เห็นหรือยังนะเอาล่ะก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอาล่ะทีนี้ให้รู้ให้ทราบนะคะว่าเครื่องราชเนี่ย มันมีอีกชั้นหนึ่งนะจนถึงชั้นล่าสุดจำไว้ว่าใครที่ได้ชั้นแรกๆแล้วพอได้ชั้นที่2ส่งคืนว่างเมื่อไหร่ไปสำนักงานเขตเอาไปที่ฝ่ายบุคคลถือไปเลยแล้วไปทำบันทึกคืนเขานะคะถือแล้วเขาจะให้ใบหลักฐานเหมือนกับหลักฐานว่าเราได้ส่งคืนแล้วเราก็เก็บตัวนั้นไว้แล้วก็ไปแม็กแนบกับอะไรใบประกอบเครื่องราชต่อไปอันนี้ครูพูดครูสอนแล้วเนาะเรื่องเกณฑ์การนับอายุเด็กเข้าเรียนปีการศึกษา66นะของสพฐเรานะคะเอาละทีนี้ก็มาดูการนับอายุอนุบาล1 2 3นะแล้วก็ป.1 ของสพฐนะเขาบอกว่าถ้าเราเรียนตามพรบการศึกษาภาคบังคับปี45นะคะเขาก็จะพูดถึงนี้ให้ทุกโรงเรียนนะต้องมีการวางแผน เห็นไหมรับนักเรียนและเกณฑ์นักเรียนนะนับอายุเข้าเรียนปีเนี่ย2566เนี่ยนะคะปีการศึกษาเนี่ยอนุบาลไม่น้อยกว่า3ปีน้อยกว่านั้นได้ไหมไม่ได้นับเมื่อไหร่เกิด17พฤษภานับถึง16พฤษภานี่ครูกำลังพูดถึงระดับอนุบาล1เห็นไหมต่อไปอนุบาล2ก็ไม่น้อยกว่า4ปีเขา8นะอนุบาลไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ภาคบังคับใช่ไหม ไม่ได้ใช้พรบการศึกษาภาคบังคับเขาใช้แบบนี้จำไว้เลยนะออกข้อสอบ นะอนุบาลนับ17ถึง16นะคะดูที่ปีอะไรนี่ปี63นี่อะไรนะคนที่เกิดมาอนุบาลนะไล่มา อันนี้ของปี66นะไล่มาแล้วก็คนที่เกิด17นับ17นะอนุบาลนับ17ถึง16 17ถึง16นะคะ เอาไล่เรื่อยมานะคะทีนี้พอดูไปดูนะคะคนที่จะเข้าชั้นป.1 เขาใช้อย่างนี้ รับอายุย่างเห็นไหมย่างเข้าปีที่7ก็คือเข้าป.1 เกิดระหว่าง1มกราถึง31ธันวานี่พวกนี้นะคะเอาจะได้เข้าป.1 ต่อไปการนับอายุเด็กนะคะอายุเด็กตามระเบียบให้นับอย่างนี้นะ16นะ วันที่16พฤษภา แล้วมันก็ชนกันนะคะเพราะฉะนั้นเด็กเกิด17ก็นับชนเท่าไหร่16ถึงจะครบปีบริบูรณ์นะคะเอาล่ะมาในทางปฏิบัติถ้าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะมันจะนับ16ชน16นะคะข้อมูลใน DMC เรารับได้16รับ17ถูกไหมแต่เวลาคีย์เข้าไป ในระบบมันอ่ะ มันจะขึ้นมาเป็นตัวแดงๆมันจะรับให้เราไหมนะคะต่อไปเรามารู้จักคำว่าคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐลูกจ๋ามันมีข่าววันนี้นะคะเพราะอะไร เขาจะคืนนะท่านผู้บริหารโชคดีนะคะตอนแรกเขาจะไม่รับถูกไหมทีนี้เขารับแล้วนะโรงเรียนตอนนี้มันว่าง 7,000 8,000 ปีหน้าเป็น 15,000 เลยใครก็ตามนะที่จะสอบเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กก็ไม่เป็นไรเล็กก่อนแล้วค่อยย้ายไปคนเก่าที่มันอยู่โรงเรียนใหญ่มันเกษียณเดี๋ยวก็ขนาดกลางก็ดันขึ้นไปดันขึ้นไปปีเว้นปีหนูไม่ต้องกลัวนะคะเขาเรียกว่าคปล.คปล.เนี่ยอยู่ที่ไหนสำนักนายกนะคะตั้งมา สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะตั้งแต่ปีนู้นล่ะกำหนดนะคะ กำหนดอัตรากำลังจะคืนหรือไม่คืนอยู่ที่เขาเพราะเขาอะจะเป็นคนเนี่ยเพื่อดำเนินการกำลังคนที่มีขนาดให้มันกระทัดรัดจิ๋วแต่แจ๋วมีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นถ้าเขาถามว่าคปล.คืออะไรคปล.ย่อมาจากคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายอยู่ดูนะกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐนี่คือความรอบรู้ที่เราต้องรู้นะแล้วก็ ท่านเลขาก็เลยคุยเคลียร์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโรงเรียนขนาดเล็ก61คนถึง120ให้แล้ว นะคะเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้วคือเขาจะเข้าทันประชุมเพื่อรับพวกเธอเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจดูหนังสือได้เป็นผอ.ทุกคนเล็กใหญ่ไม่สำคัญก็ขอให้ได้เป็นผอ.ก่อนนะคะเอาต่อไปทีนี้เรามาดูตัวนี้นี่ การมอบนโยบายการดำเนินงานของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาที่เราพูดเมื่อคืนนี้เห็นไหมจำนวน11เมื่อคืนวาน11คนเห็นไหมเปลี่ยนผ่านความหวังและความท้าทายจากกสจ.สู่อกคสเขตพื้นที่นะเขาประชุมกันเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์หนูจำไว้นะ ยึดย้ำล้ำเลิศท่องสโลแกนนี่นะถ้าเกี่ยวกับอกคสยึดย้ำล้ำเลิศยึดธรรมาภิบาลเห็นไหมนี่คุณโป่งร่วมรับคุ้มย้ำความโปร่งใส ล้ำด้วยเทคโนโลยีเลิศเลิศด้วยประสิทธิภาพยึดย้ำล้ำเลิศความรอบรู้นะคะท่านนโยบายเกี่ยวกับอะไร การเปลี่ยนผ่านนะกับองค์กรบริหารงานบุคคลจากกสจมาสู่อะไรคะมาสู่อกคสเขตพื้นที่การศึกษาสกสสลาด้วยเอาต่อไปทีนี้มาดูตัวนี้นิดนึง เส้นทางเห็นไหมต่อไปเส้นทางการเป็นครูนะในคศ2023นี่อันนี้ทางตรงลูกจ๋าใครก็ตามที่เข้ามหาลัยอยากเป็นครูนะคะก็เรียนครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์เรียนกี่ปีปัจจุบันเมื่อก่อนเรียน5ปีถูกไหมมี5ปีแล้วขยายเป็น6ปีเอา เดิมที รุ่นแม่ผอเนี่ยเรียนอะไรเรียน4ปีนะไม่ต้องมีใบประกอบนะ แต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกครุสภาก็เสียตังค์บำรุงไปต่อมามันเปลี่ยนเป็น5ปีนี่เรียนครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์4ปีนี่ พอทางตรงนะรุ่นใหม่นะก็ไปสอบใบประกอบคุณจบมาปั๊บคุณต้องสอบใบประกอบให้ได้ นะแล้วเขาก็กำหนดหลักวิชานะรุ่นแรกมีไทยมีอังกฤษ มีคณิตด้วยไหมแล้วก็มีวิชาเอกนะคะเสร็จแล้วคนมันไม่ค่อยผ่านนะคะเขาก็ปรับใหม่ปรับไปปรับมาเกณฑ์ของครุสภาอีกก้อนหนึ่งแยกไว้องค์คณะบุคคลนะคนที่เรียนครูมาต้องเอาให้ได้ใบก่อนเรียกตั๋วนะคะถ้าสอบไม่ผ่าน เขาออกให้ไหมลูกเขาออกให้ได้รับใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครูเห็นไหม P license อายุ2ปีเห็นไหม พวกคุณถึงคุณสอบไม่ได้คุณก็เขาจะให้ใบตัวนี้มาเพื่อให้คุณไปสอบบรรจุเห็นไหมนำไปใช้สอนได้2ปีถูกไหมคุณก็ต้องพยายามสอบให้ได้เอาล่ะแต่ถ้าเกิดสอบผ่านอ้าวคุณก็จะได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพชั้นต้น B license เห็นไหมอายุกี่ปี5ปี คุณก็ไปสอบบรรจุได้เพราะฉะนั้นคุณจบมาคุณจะมีใบจะสอบได้ใบหรือไม่ได้ใบไม่ใช่ข้อมูลแต่มันต้อง มีใบปฏิบัติเห็นไหมนี่เอาล่ะ บรรจุนะคะเอกขาดแคลนหรืออันนี้อีกกรณีหนึ่งการสอบเขามีการอบรมเห็นไหมวิชาชีพครู7โมดูลกี่ชั่วโมงลูก420ชั่วโมงถ้า2ปีเนี่ยมันคงจบนะคะจำไว้นะออกข้อสอบก็มีตัวอย่างข้อสอบนะคะเอาล่ะ7โมดูล420ชั่วโมง อีกอันนึงถ้าพวกคุณเป็นไงจบจากสาขาอื่นปริญญาตรีสาขาอื่นเรียนจบปริญญาอื่นสาขาอื่นก็มาอบรมเห็นไหม7โมดูลนี้เพื่ออะไรเพื่อไปสอบใบตัวนี้ นะคะแล้วก็วิชาเอกที่คุณน่ะ จะมาสอบทางครูเนี่ยคุณต้องเทียบสาขาเห็นไหมต้องเทียบนะคะเอาละผ่านไปตัวนี้มาดูตัวนี้ อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนักเรียนในศตวรรษที่20เห็นไหมนักเรียนในศตวรรษที่20เนี่ย vs 21ระหว่างรอยต่อ20กับ21เป็นดังนี้นะคะเอาล่ะดู ศตวรรษนี้ก็เน้นหลักสูตรที่เน้นเนื้อหาเน้นวิชาการเนื้อหามีการสอนใช้ตัวชี้วัดมากขึ้นเห็นไหมซึ่งอาจไม่ตรงกับความถนัดของผู้เรียนเอาละในศตวรรษที่20เปลี่ยนผ่านต่อไป21เอาใหม่เขาเรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะดูที่ความสามารถของผู้เรียนแต่ละคนก็ใช้ทักษะการปฏิบัติโดยมีลักษณะนะคะมี2ลักษณะ แล้วเขาก็มีอะไรสมรรถนะหลักกับสมรรถนะเฉพาะเห็นไหมครูก็มีสมรรถนะ2นะหลักกับสายงานของนักเรียนเรียกว่าสมรรถนะเฉพาะนะคะอ้าวแล้วมี6แนวทางในการสอนนะเอาละเขาบอก1ก็ต่อยอดเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะเห็นไหมใช้ทักษะตัวชี้วัดออกแบบใช้ความรู้ทักษะในสถานศึกษาจริงผสมผสานหลายสมรรถนะนะคะแล้วก็วิเคราะห์ เชื่อมโยงแล้วก็นำสมรรถนะไปสู่การใช้ในชีวิตประจำวัน5สมรรถนะของตัวใหม่คืออะไร1ท่องนะคะ ของตัวใหม่ไม่ใช่ของหลักสูตรนะตัวใหม่ที่เขากำลังจะสร้างขึ้นกำลังนำร่องการจัดการตนเองเอาล่ะจัดการตนเองการสื่อสารการรวมพลังทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูงและ5การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งจัดการตนเองสื่อสารรวมพลังคิดขั้นสูงเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เอาต่อไปเรามารู้จักคณะกรรมการการเลือกตั้งเรียกว่ากกต.กกต.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเห็นไหมในรัฐธรรมนูญกำหนดองค์กรอิสระไว้ทั้งหมดกี่องค์กร5องค์กรองค์กรนี้เป็นตัวแรกเลยตัวที่เกิดขึ้นก่อนเลยเพราะอะไรถ้ามีกกต.แล้วก็จะมีพรบว่าด้วยเรื่องอะไรพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองก็มีการพรบว่าด้วยเรื่องสสเรื่องสวเห็นไหมแล้วมันก็จะมีกฎหมายลูกว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะแล้วเดือนมีนานี่แหละเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันจะครบแล้วนะหรืออีกวันสองวันคอยฟังข่าวยุบเวลาไหนตีอะไรนะคะ จะยุบหรือจะรอให้หมด เอามาดูถ้ายุบฟังแม่นะถ้ายุบเวลาหาเสียงจะขยายถ้ายุบเวลาจะขยายแต่ถ้าไม่ยุบต้องเลือกตั้งทั่วไปเป็นกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งภายใน45วันแต่ถ้ายุบมันตั้งตัวไม่ทันเหมือนตั้งตัวไม่ทันนะไม่น้อยกว่า45แต่ไม่เกิน60วันจำไว้นะคะเอาถ้ามาดูกกต.ทั้ง7ท่านใครเป็นประธานนายอิทธิพลบุญคองคือประธานนะคะที่เหลือก็เป็นเนี่ยแหละนะคะเป็นกรรมการทั้งหมด7ท่านนะมี1ท่านอิทธิพลทองท่านสันทัศน์นะคะสิริอนันต์ไพบูลย์ท่านธวัชชัยเทิดเผ่าไทยท่านฉัตรชัยจันทายศรีท่านประกรณ์มหันนบท่านเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะคะแล้วก็คนสุดท้ายทิติเชษฐ์นุชนะนะคะนี่ คณะกรรมการนะคะนี่อิทธิพรบุญประคองเป็นอะไรเป็นประธานนะคะสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายเอาต่อไปอันนี้นะมันอยู่ที่หน้าเพจนะคะหน้าเว็บของใครล่ะถือมาดูสิมาตรการความปลอดภัย667ลดความเสี่ยงในสถานศึกษาดูนะ6ตัวแรกอย่าลืมยังใช้ได้เอามากินได้นะซื้อตั๋วกินนะ6มาตรการหลัก DMHT-R หนูเห็นไหม เว้นระยะ สวมหน้ากากล้างมือคัดกรองเห็นป่ะลดความแออัดทำความสะอาดส่วน6มาตรการเสริมดูแลตนเองใช้ช้อนกลางกินอาหารปรุงสุกลงทะเบียนเข้าออกสำรวจตนเองกักตัวเองนะยังไม่หมดนะคะ โควิดยังไม่หมดนะยังอยู่นะเอา7มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาก็มีการประเมิน TSC นะคะตัวนี้ถ้าไม่เข้าใจว่ามีอะไรบ้างให้ไอ้หนูไปดูนะความหมายของมันเอาล่ะนะคะก็มีอะไร small bubble ทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อยถ้าโรงเรียนนะมีมาตรการทำกลุ่มย่อยอาหารก็ให้ถูกต้องสะอาดปลอดภัยอนามัยสิ่งแวดล้อมบรรยากาศต้องดี School Isolation มีแผนเผชิญกรณีที่มันเกิดเหตุนะคะ seal นะคะ seal route นะดูแลการเดินทางไปกลับให้ดีๆแล้ว School Plus นะคะก็สำหรับนักเรียนครูผู้ปกครองในทางศึกษาก็มีการฉีดวัคซีนนะเอาล่ะจบในส่วนนี้ ถ้า ครูเพิ่มให้นะคะเอามาดู ดูเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นเชิดชูยิ่งช้างเผือก ลูกจ๋าลูกดูนะอันเป็นเชิดชูยิ่งช้างเผือกอีกตัวหนึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เชิดชูเชิดชูยิ่งแต่อันนี้อะไร มีเกียรติยศยิ่งเห็นไหมจำไว้นะคะมีสองตระกูลตระกูลช้างกับตระกูลมงกุฎทีนี้เรามาดูอันนี้เขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือข้าราชการในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะข้าราชการประเภททั่วไปก็อยู่ตามสำนักงานนะคะไม่ได้เป็นครูอย่างเราเนี่ยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็มีระดับปฏิบัติการเห็นไหมเขาเรียกบมบจุดมจุดเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยมงกุฎแล้วก็มาช้างแล้วก็มามงกุฎแล้วก็มาช้างแล้วก็มามงกุฎแล้วก็มาช้างนี่ของครูเราถ้าเป็นครูนะถ้าเป็นครูเดี๋ยวดูแผ่นต่อไปอันนี้ครูพูดถึงตำแหน่งเห็นไหมปฏิบัติงานสอบเข้ามาเป็นข้าราชการใหม่ๆก็จะอยู่ระดับเนี้ย5 ปี 10 ปีก็จะได้เรื่อยมานะคะพอไม่น้อยกว่า10 ปีคุณจะเริ่มพัฒนางานเป็นชำนาญงานอาวุโสทักษะนะอันนี้ก็คือข้าราชการประเภททั่วไปทีนี้เรามาดูของเรานี่เงื่อนไขและระยะเวลาการเลื่อนชั้นตาการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการประเภทวิชาการหนูเห็นไหมที่มีแถบเถิบอะไรที่เธอติดกันไปอ่ะเอามาดูคุณครู นะคุณบรรจุใหม่เขาเรียกว่าตริตาพรมงกุฎไทยเรียกย่อว่าตจุดมจำไว้นะราคามันก็มีด้วยนะคะตมปฏิบัติการคุณต้องเริ่มขออายุราชการ5ปีขึ้นไปก็ขอนะคะเอาล่ะต่อไปตชเห็นไหมมันจะเริ่มตระกูลนี้ก่อนนะมังกุฎแล้วมาช้างตออย่างเดียวตออย่างเดียวตมตชแล้วก็เป็นทมทชโอเคไหมเอาล่ะมงกุฎ5ปีพอไป5ปีก็ปีที่6แล้วตช เริ่มขอและชำนาญการนะคะคุณก็ขอ ต่อไปทวีติยาพรมงกุฎไทยทมได้รับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญการพิเศษไม่ต่ำพวกนี้จะขอทมเห็นไหมทมต่อไปทช ช้างเผือกมงกุฎแล้วก็มาช้างก็ได้รับเงินเดือนนะไม่น้อยกว่า5ปีก็เริ่มขอนะคะชำนาญการพิเศษก็ขอได้กรณีที่มีคนพาร์ทเพราะว่าเงินเดือนคุณไงมันมีเรทของเงินเดือนต่อมาถ้าเป็นสายงานการสอนเนี่ยท่านก็ถ้าเกิดคุณทำนี้แล้วปั๊บคุณทำอะไรวิทยาฐานะคุณได้ชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญถ้าเป็นสายครูนะคะ ถ้าคุณได้เชี่ยวชาญนะคะคุณก็จะขอเครื่องราชชั้นนี้ได้นะคะเอาล่ะถ้าเป็นสายบริหารเงินเดือนเต็มขั้นและคุณทำผลงานถ้าไม่ทำผลงานคุณก็จะได้ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย นะคะสายสีฟ้านะตอนที่เราเกษียณนะพอเกษียณทำเรื่องเขาให้ทำเรื่องเลยนะประกอบแต่คุณต้องได้เครื่องราชชั้นนี้มาก่อนนะถ้าไม่ได้ทชคุณจะขอปมไม่ได้ นะคะจำไว้ต้องมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยกำกับ ทีนี้ถ้าเป็นผู้บริหารคุณก็ทำคศ4เขาก็กำหนดไว้นี่เห็นไหม5ปีแล้วก็ขอขึ้นมานะเอาล่ะสูงสุดนี่ระดับปลัดกระทรวงอยู่ที่นี่ปัทมาภรณ์ช้างเผือกปชนี่อย่าคือนี่เลยเห็นไหมนี่คุณดูวิทยาฐานะของครูปฏิบัติการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเห็นไหมพอเชี่ยวชาญปั๊บมันจะขึ้นเชี่ยวชาญพิเศษ ใช่ไม่ใช่นี่เขาเรียกทรงคุณวุฒิทรงคุณวุฒิไปนี่เงินเดือนประจำตำแหน่งเห็นไหม ทรงคุณวุฒิกัน 13,000 15,600 คือ เงินเดือนเต็มขั้นแล้วนะคะ พอเข้าใจนะ